สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องคนเล่นรถเก่านะครับ ชี้เป้ารถสวย 90 กันอีกแล้วสไตล์ 90 จ๋าเลยนะครับ Toyota Mighty X นะครับ ตอนครึ่งนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ตัวพลัสนะครับ ตัวแรกเลยนะครับ ตัวรถเป็นสีดำนะครับ สีเงาเงาฉ่ำๆสวยๆกันเลยนะครับ สภาพภายในเดิมๆนะครับ เก็บสภาพมาแล้วนะครับ เบาะคู่หน้าเบาะหลังไม่มีรอยฉีกขาดใดๆนะครับ พวงมาลัยคอนโซลแผงประตูสวยๆกันเลยนะครับ เรือนไมล์ใช้งานได้ครบหมดนะครับ รถสภาพสมบูรณ์มากนะครับ สวยมากนะครับ ไร้ตำหนิเลยนะครับ สภาพภายในนะครับ เครื่องยนต์เดิมๆนะครับ แห้งๆโรงงานนะครับ เปลี่ยนแค่เฮดนะครับ ตัวนี้ยังเป็น NA นะครับ ไม่ใช่เทอร์โบนะครับ แต่เครื่องยนต์วิ่งทางไกลหายห่วงนะครับ ใครได้ไปถือว่าคุ้มมากนะครับ ช่วงล่างดีนะครับ คัสซีสวยนะครับ ตัวถังรถไม่มีผุไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ รถไม่ย้อมแมวนะครับ 79,000 บาทนะครับ เอกสารพร้อมโอนเลยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ รายละเอียดตามลิงก์หรือเบอร์โทรด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ